อย่าหาดิน้อง อย่าหาอย่าหาไม่เอา นายกิ้งไปแล้วนี่ หวัดดีเพื่อนรัก นายเนี่ย สตาร์ อ้าว ยังไม่ทันได้ burst stream เลยนายตายกันเร็วเกินไปหรือเปล่าสตาร์ อ้าวนายคิดยังไงมาเล่นน่ะ สตาร์เบิร์ด ตายเถอะกูแทงป้อมนานแล้วเพื่อนเออ ปึ๊บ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 เฮ้ย แล้วมันก็ว้าวุ่นเลย เจอทาร่า trade ยังไงเพิ่ง rank plat trade ไปเลยครับตรงๆไปเลย แต่มันไม่ควร trade กับทาร่านะ ถ้าเอาตรงๆอ่ะปล่อยปล่อยมันไปก็ได้ครับไปเล่นกับตัวอื่นดีกว่าคุ้มกว่า ทาร่ามันเหมือนมีเลือดสองหลอด ผมที่โดนด่ามาว่าติดเม็ดเล่นยังไงคอกจัดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าสนใจคำคนครับ ผมยังโดนวัยรุ่นตอตอด่าเลยครับทุกวันนี้ feeling แบบ Allain กายภาพมันก็ดีอยู่แล้วไปเล่น Allain เวททำไม อะไรแบบนี้นะทั้งที่แบบผมก็ลงคลิปไปเยอะๆก็มีบ้างแบบมันเล่นได้แค่ rank ต่ำครับอะไรแบบนี้คือผมมีคลิป แต่มันไม่ใช่คลิปผมไง คือมันเป็นไฮไลท์ Allain เวท ร้อยดาววิตาย มาได้ไหมมาได้หรือเปล่า ฉันว่าไว้ไว้หรือเปล่า ปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บ เออก็ สตาร์เบิร์ส สตรีม เฮ้ย ไม่น่าทัน
An ally has been defeated.
เฮ้ยนี่มันโชว์เท่จังอะ อ๋อมันรอแดนแล้วมันก็จะ execute กูลืมมันเอา execute มามันเอา execute มา
An enemy has been defeated.
จะตายนะครับข้างบนน่ะ
An enemy has been defeated.
อุ้ยหัวติด ชอบเล่นแล้วหลุดแก้ไง หลุดยังไงครับ อะไรหลุดอะครับเกมหลุดเราหลุดสติหลุด อุ้ย โหดจัด
Bravery? <laughs> It was just a favor.
An ally has been defeated.
อะไรวะเนี่ย
Streaming?
An ally has been defeated.
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย หน้าด้านล่างนะจริงแม่งแครี่แม่งหายเลย
Keep an eye on the tower.
เพนแม่งอยู่บนแน่เลยเล่นโคตรลึกเลย
The Fiend's world is tumultuous as usual.
ลึกจะ
I thought Quillen could save
Hang on, I'm on my way.
เล่นลึกจะ
Enemy, Nina.
มันมีฟิกอะ
Ride the wind!
Retreat.
ยีน่าน่าจะเอลซ้ายนะครับระวังด้วย
Hang on, I'm on my way.
เฮ้ย
I cannot give you this jade pendant.
กล้า เล่นไปหรือเปล่า
It was a gift
แต่เพนไม่โผล่ไม่ออก แล้วกัน
from someone very important to me.
เสียวอยู่ มีสิทธิ์อยู่ครับ
Abyssal Dragon.
Treading snow!
โอเค
I need backup.
สวย
Rally!
I hope to find a trace of her,
น่าจะตายหรือเปล่า
even the faintest one.
An enemy has been defeated.
Frost!
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Enemy double kill.
เอ่อเดี๋ยวผมเคลียร์กลางบนน่าจะให้
An ally has been defeated.
คีปตีฟรีได้ ล่างโผล่ครบเดี๋ยวต้องตีตรงนี้
Bravery? It was just a favor.
ยีน่าจะโผล่มากลางกลางไม่มีโอบฆ่าได้นะ
The enemy tower!
ยีน่าไฮยาเตะ
Ride the wind!
แตกบนก็ น่าจะแตกด้วย
Your team has destroyed a tower.
คือเขาจะลดถัง แตกแตก
You, over there!
อย่าหาดิน้อง
Your team has destroyed a tower.
อย่าหาอย่าหาไม่ เอา
You have defeated an enemy. Enemy onslaught.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบนเจ็ดตัวเลยเหรอ
Hang on, I'm on my way.
ตายเยอะจังอะ
Streaming flow! I cannot give you this jade pendant.
จากเล่นแดช
Ultimate.
เล่นยากอยู่ครับเอาจริงแดชอะ
Double kill.
To me.
กดห้ามันส่วนใหญ่มันต้องใช้ mobility เยอะอยู่
I hope to find a trace of her, even the faintest one.
Ultimate is not ready.
ยีน่าไปแล้วนะครับ
An enemy has been defeated.
ทำไมเล่นกันลึกขนาดนั้น
An ally has been defeated. Bloodbath.
น่าจะได้ล่างแต่เราดักตรงนี้ได้อยู่โอเค มันอยู่บน
Your team has destroyed a tower.
บูนี่ก็เป็นของผมยังไงล่ะ อ้อ
I thought Quillen could save my brethren,
ขอบใจนะฉันขอจัดการเพนข้างบนก่อนละกันมีเพนก็ต้องมีไกอายังไงล่ะ
but
ตึ๊บตึ๊บ
Dragon and Hang on, I'm on my way.
ฉันไม่ให้นายตีป้อมสุดที่รักของฉันหรอกนะ
Cannoneers have spawned.
It's not right to steal from others. I hope she can see the lotus I have grown for her.
<coughs> เดี๋ยวไปล่าง ใช้เซตไหนบ่อยสุดผมเปลี่ยนไปเรื่อยครับผมเล่นตามเกมเมื่อกี้ยังก่อไฟเลยครับเกมนี้ก่อไฟไม่ได้มีลอเรียมีไฮยาเตะ
I cannot give you this jade pendant. It was a gift from someone very important to me.
นายกิ้งไปแล้วนี่หวัดดีเพื่อนรักนายเนี่ยจะปล่อยไตเผยไตใส่เราได้ไหม
This one.
นายพลาดหนึ่งครั้งนายตายนะเราบอกก่อน
Shut down.
ได้ป้อมล่างฟรีนะพวกนายโผล่บนกันหมดแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิ
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
สวยครับ
An ally has been defeated.
ป้อมกลางฟรีด้วยหวานเจี๊ยบ
It was just a favor.
ป้อมบนฟรีอีกหรือเปล่าอ๋อไม่นะพอแล้วมันบอกพอเถอะฟรีเที่ยวทุกป้อมใจเย็นอย่าหิวโหยมันเกิดหมดแล้ว
Legendary.
The fiend's world is tumultuous as usual.
เวนต้องระยะอุ๊ย ต้องระงับด้วยการไม่ไม่โยนเกมนะรู้หรือเปล่า
Treading snow!
Ultimate is not ready.
ฮายาแผ่นไหนไม่รู้ว่ะมันก็แรงสิบกว่าดาวเด้อไม่รู้เหมือนกันว่ะแพท YouTube หรือเปล่าไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นจนกว่ามันจะมามอบเราอะเพนมี skill ออกสอง skill ยังไงต้องปล่อยมันเดินเข้ามาก่อนถ้าเราไป เปิดมันมันมี
I cannot give you this jade pendant.
skill ulti ออกโอเคเล่นเลย
It was a gift from someone very important to me.
ตายแล้ว โอเคไม่ตาย ละ เฮ้ยนายตดถึงแบบนี้เราก็ชื่นใจเลยนายจะไปไหนวงฟิกทำไมล่ะเพื่อนเอ้ยไม่เพื่อนเราโยนเกม
I need backup.
ดึงดึงดึง
An enemy has been defeated.
ดึง ดึง ดึงดึงดึง
An enemy has been defeated.
ดึง ดึง ดึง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 
An ally has been defeated.
สตาร์ แพทตินัมมึงตายสักทีเถอะ
I will never let you hurt those that I
บัม
An
cherish.
ตายได้แล้ว
ally has been defeated. An
ลามอยู่นั่นแหละ
defeated.
แม่กว่าจะตายเหตุเกิดนะครับจริงครับผมน้องว่าไงพี่ก็ว่างั้นแหละอุ้ยมันไม่มาหาผมด้วย
You, over there!
ผมอุตส่าห์ล่อมันมาเนี่ย
It's not right to steal from others.
ออตาพี่ได้ทันจิโร่ยังได้ทุกตัวแล้วครับโทษทีนะ เสียใจด้วยนะเราไม่อยู่พุ่มนั้นหรอก ก็ตกใจเหมือนกันที่นายพุ่งมาแบบนั้น แต่ลืมจอเวทอยู่ไหมใช่ครับ
Hang on, I'm on my way.
I hope to find a trace
มีหน้าเข้าเด้อระวัง
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
The Fiend's world is tumultuous as usual. I thought Quillen could save
Attack the enemy. Nina, keep an eye on Allain.
หยุดวิ่งสิ Allain
Lotus Fall!
สตาร์อ้าวยังไม่ทันได้ burst stream เลยนายตายกันเร็วเกินไปหรือเปล่าเอา dark ไหมพี่ชายหรือจะจบจบได้ไหมไม่ได้นะผมว่าเฮ้ยตกใจหมดเลย เดี๋ยวผมโซนให้ครับนั่นเลย ปุ๊บนี่ไง แล้วมันเท่ขนาดนี้มันก็วีวุ่นเลยปึ๊บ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 เฮ้ย แล้วมันก็ว้าวุ่นเลย แม่งเอ้ย อุ้ยเอาคุณจริงนะผมบอกก่อน อย่าอย่าอวยอย่าอวยอวยแล้วเดี๋ยวโยนนะบอกก่อน
Streaming glow!
สตาร์เออเอออย่างน้อยนายก็ได้ค่าสองตัวนะพลทหาร มันไม่เล็งเราอะเด็กมันเล็งนายหมดเลย
Dark Slayer has been summoned.
เล็งผมไปเจ็ดแล้วอ๋อเออว่ะ จริงจริง
From someone very important to me.
สตาร์ เออนายคิดยังไงมาเล่นน่ะ สตาร์เบิร์ด ตายเถอะกูแทงป้อมนานแล้วเพื่อนเออ เฮ้ยนาย เรายังไม่ได้กดแข็งเราลืมบอกอ่ะโทษทีนะเล่นได้นะครับผมมีทุกอย่าง สตาร์เบิร์ดสตรีมปิ้ว
Enemy has been
ยังกูยังอยู่
An enemy has been defeated.
จะให้ผมตายก็ยากหน่อยชีวิตนี้อยู่อีกนาน
Tower.
ชีวิตเดียวใช้ให้คุ้ม เย้ไม่ตายไม่ตายได้ไงวะ
Has been defeated.
ตีมี่กดแข็งไอตีมี่กดชุบพี่กดแข็งมันคือเราเราจะเชื่อใจร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่ได้นะครับเก็ตไหมเราไม่ได้มาด้วยกันอะเนาะ <laughs> เราก็มาด้วยกันสิพูดผิดเราไม่ได้คอเกมไม่ใช่สิเราคอเกมเพื่อนไม่ได้คอเกมใช้คำนี้แล้วกันเนาะ
Keep a sharp blade and a tender heart.
เขาเรียกว่าชีวิตเดียวใช้คุ้ม